เวลาคู่รักตาบอดอ่ะเขามาเดทกันแล้วเขาแบบอยากมี
อ่าฮะ
moment ป้อนอ่ะนึกออกปะแต่แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าปากอยู่ไหนแล้วมันจะป้อนตรง
อ่า โอเค
ยัดเข้าจมูกไปเลยเพื่อน
ยังไงอ่ะ
ก็คือมันก็ต้องบอกเขาเรียกว่าอะไรอะเราก็ต้องจิ้มเนาะเราก็ต้องบอกว่าอ่ะอันนี้อันนี้คือส้มนะอันนี้ระวังหกนะอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราทำให้ดู
อืม อืม อ่า
อ่ะทำให้ดูทำให้ดู
อ่าทำให้ดู
อันนี้เป็น honey toast เนาะแล้วก็อ่ะจิ้มลงไปหาก่อนนะเห็นไหนวะอ่ะเห็นแล้ว
อ่า
อ่ะจิ้ม
อ่ะจิ้มปุ๊บอ่ะนี่อ่ะอันนี้ส้มเอา
อ่า
แล้วก็เนี่ยนะ
ถือไว้ ถือไว้ก่อนนะถือไว้ก่อนนะ
อ่า
จะตัดสตรอเบอรี่ให้
เดี๋ยวก่อน
อ่า
อ่ะ นี่นะ อ่ะกินกิน toast ได้
กินเขาก่อนนะ
อ่ะฮะ อ่ะ เห็นยังวางส้มวางส้ม
อืม
อ่ะอันนี้อันนี้ช้อน
ป้อนเลยป้อนเลย
ช้อนระวัง เออ อร่อยปะ
อือหืออร่อย
เออเห็นไหมล่ะป้อนได้ด้วย
อร่อยมาก
นี่วิธีง่ายๆคือก็ต้องบอกตำแหน่งกันก่อนนะว่าเอออันนี้ส้มอันนี้ระวังหกนะอะไรเงี้ย
อืม
อย่างเมื่อกี้ตักสตรอเบอรี่ใส่ช้อนอ่ะมันก็จะกลิ้งไปกลิ้งมาได้ใช่ไหม
อ่าอ่า
มันก็สามารถบอกมันก็จะสามารถหกได้ไงเราก็ต้องบอกก่อนอันนี้ระวังหกนะอะไรเงี้ย ใช่
ประมาณนั้นนะครับ
อืม